อ่ะอีกหนึ่งเรื่องคุณที่ลาจอกันไปเมื่อคืนนี้เองสิเน่หาส่าหรีโอ้โหละครเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนแรก EP แรกมาเนี่ยนะอารมณ์หลากหลายมากในการพูดถึงละครเรื่องนี้เพราะมีทั้งดราม่ามีทั้งความสวยงามอลังการมีทั้งเข้าป่ามีทั้งฟิน
ฮะ ใช่ ใช่แล้วแฟนๆนิยายเยอะมากๆที่รอติดตามครับส่งผลให้ละครเรื่องนี้ฮะสิเน่หาส่าหรีครับในทุกตอนที่ออกอากาศขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งแทบทุกตอนคุณ
ค่ะ
นะปังจริงๆโหดจริงๆครับแถมแฟนๆนิยายนะฮะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกสนุกกว่าที่เคยจินตนาการเอาไว้เพราะเวลาอ่านปุ๊บมันต้องจินตนาการตามไง
ใช่ใช่
พอมาเห็นเป็นภาพปุ๊บแล้วมันแบบ มีคนออกมาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราได้เห็นชัดๆแบบนี้มันเลยยิ่งดีต่อใจแฟนๆนิยายอ่ะคุณ
แล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่ไม่เคยอ่านนิยายเลยอ่ะเขาดูเรื่องนี้บางคนถึงขั้นอยากกลับไปตามอ่านเลยนะแล้วส่วนสำคัญนะคุณผู้ชมที่มันเป็นส่วนที่โอ้โหดีมากๆเหมือนกันคือฝีมือการแสดง
ฮะ ใช่ โอ้
ทุกคนกินขาดเราไม่อยากจะพูดยกตัวอย่างตัวไหนเลย
ดีทุกตัว
ดีหมดเลยจริงๆค่ะแล้วทีมงานอีกที่ตั้งใจสร้างสรรค์ออกมาภาพแสงสีกราฟิกเอฟเฟกต์ต่างๆเสื้อผ้าหน้าผมโอ้โหมันดีคุณผู้ชมแล้วส่วนที่ขาดไม่ได้นะคะการเขียนบทละครจากปลายปากกาของพี่เจี๊ยบวัฒนาอันนี้แฟนละครก็ชื่นชมเยอะมากนะ
ใช่ครับนะและนี่ฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาครับถึงแม้ว่าฉากนี้มันจะเป็นฉากที่นองเลือดเลยนะฮะขจิตกับสาวิตรีครับแต่ว่าฉากจบฮะก็ต้องบอกเลยว่าตราตรึงในหัวใจจริงๆเพราะมันคือฉากแต่งงานนี่ฉากแต่งงาน
สวยมาก
ทั้งสองคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นน้องก้องนะครับกับริชชี่ของเรานะครับแล้วก็รวมไปถึงคู่พระเอกนางเอกด้วยชอนจินดาโชตินะครับ
โอ้
แล้วก็นี่
ย
อ้าวใบเฟิร์นฉันอยู่ไหน
เข้าจังเลย เข้าจังพ่อคุณเอ้ย
เอ้ยดูสิมันเข้านะมันเหมือนอยู่อินเดียเลยนะคุณนะ
ดูสิ ไม่แล้วคุณดูนักแสดงประกอบรอบข้างดิ
ใช่
บรรยากาศคือโอ้ใบเฟิร์นสวยมาก
สง่ามาก
มีวันหนึ่งที่ดิฉันแต่งตัวประมาณนี้จัดรายการไม่เห็นสวยขนาดนี้เลย
ครับ คุณเป็นฝรั่งไงคุณไม่ได้แขกไง
ไม่เข้าเหรอ
คุณเป็นฝรั่งคุณต้องเอามากับพริกเกลือมันถึงจะเข้ากัน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะฮะส่วนใบเฟิร์นให้เขาแต่งแบบนี้เขาเข้าแล้ว
ค่ะ
นะครับดูเป็นอินเดียมากดูสิฉากชุดหน้าผมมันใช่อ่ะคุณ
อุ้ยมันแบบมันดีมากจริงคุณผู้ชมค่ะคือองค์ประกอบทุกอย่างจากเรื่องนี้อันนี้ต้องชื่นชมทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานชื่นชมจากใจจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเสียงชื่นชมจากแฟนละครก็แน่นนักแสดงเขาก็เลยอยากจะขอบคุณค่ะทั้งแฟนๆแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ให้โอกาสมาเล่นเรื่องนี้แม้ว่าการถ่ายทำเรื่องนี้คุณผู้ชมเราเคยบอกแล้วนะว่านักแสดงอ่ะเขามีช่วงถ่ายไปแล้วไปเจอสถานการณ์โควิดหนักๆอ่ะก็เลยต้องพักกันไปเนี่ยถ่ายทำไปถ่ายทำมา2
ครับ
ปีเต็มวันนี้นักแสดงทุกคนเรียกว่าหายเหนื่อยมากจริงๆคุณผู้ชมและถึงแม้จะลาจอไปแล้วเนี่ยอย่างประทับใจ มันสวยมากจริงๆนะสีสันอะไรต่างๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามความสนุกกันต่อสิเนหาส่าหรีลาไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องเวลากามเทพเข้มข้นไม่แพ้กันแน่ๆคุณผู้ชมค่ะจ่อคิวออกอากาศแล้วนะพุธที่23มีนาคมนี้นะคะ 20:20 น.เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ใช่ต้องติดตามครับเห็นแค่ภาพโปสเตอร์ของละครเรื่องนี้เวลากามเทพก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงตาเศร้าขนาดนั้นเขาถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึกของตัวละครผ่านทางโปสเตอร์ของละครเลยอะนะฮะแล้วเพลงประกอบละครเรื่องนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเพราะทุกเพลง
โอ้โห จริง ค่ะ
เราได้นำเสนอไปหลายต่อหลายเพลงแล้วครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะติดตามละครเรื่องนี้อดใจรออีกไม่นานครับออกอากาศตอนแรกนะฮะวันพุธที่ 23 มีนาคมนี้เวลากามเทพ 20:20 น.ติดตามได้ทุกวันพุธและพฤหัสบดีเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ